สาธุสาธุเด้อไข่เด้อ นี่นะครับ เตรียมจุดนะครับผมหนึ่งพันนัดนะครับนี่ แก้บนไอ้ไข่นะครับหนึ่งพันนัด จุดเลยครับ นี่นะครับเดี๋ยวพี่ก็ครับผม หล่นอยู่ข้างล่างครับกระจุยกระจายครับนี่ได้เลขหางประทัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม แก้บนเรียบร้อยนะครับแล้วก็ขอพรต่อเลยนะครับผม ครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกันอีกแล้วครับผมกับช่องโอสายลุยนะครับผม ก็วันนี้ผมมา พาท่านผู้ชมมาที่วัดสมานมิตรนะครับผม นี่ครับ วันนี้ผมจะมาแก้บนนะครับผมก็คือบนไว้นะครับผม จะมาจุดประทัดนะครับผม ให้ ให้ไข่นะครับผมที่วัดสมานมิตรเพราะว่าเราพูดไว้แล้วนะครับ ก็นี่ครับ ก็ด้านหลังนี่ก็จะเป็นป่าบัวนะครับ ก็ ตอนนี้ผมกำลังเล็งหาไอ้ที่เขาจุดประทัดไอ้ไข่อยู่นะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ เหมือนเขาย้ายที่นะครับเดี๋ยวจะลองไปถามเขาดูนะครับผม เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับผมว่าแก้บนนะครับผมจะได้เลขหางประทัดอะไรนะครับผมเดี๋ยวคอยติดตามนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้จะพาไปดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับผม นี่ ก็แดดร้อนมากครับตอนนี้ประมาณเที่ยงครึ่งนะครับผม นี่ครับ ก็ประมาณเที่ยงครึ่ง ไปครับเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับผมเดี๋ยวจะไป อ่าจุด ประทัดแก้บนให้ไข่นะครับว่าจะได้เลขตัวไหนบ้างนะครับเดี๋ยวจะนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับว่าจะได้ตัวอะไรบ้างไปกันเลยครับ นี่นะครับบรรยากาศนะครับผม เดี๋ยวไปหาไอ้ที่จุดเลขประทัดก่อนว่าอยู่ตรงไหน นี่ครับ นี่ที่วัดสมานมิตร โน่นอุจังพาเพลินกำลังไปหาประทัดจุดแล้วครับ นี่ เราลองไปถามเขาครับ อ่านะครับนี่ก็มีพี่เขามาบอกเนาะก็เราไม่ไม่เคยจุดเนาะ ก็มีพี่เขามาบอกว่า นี่ครับให้ เอาเงินใส่ในกล่องสามร้อยแล้วก็หยิบประทัดมาจุดได้เลยนะครับผม ก็นี่ครับมันจะมีที่จุดนี่คือ นี่ครับนี่เอามาแขวนมาห้อยในนี้เลยเนาะ พี่เขาบอกเนี่ยจุดเองก็ได้นะครับถ้าไม่จุดก็จะมีคนจุดก็ไปตามเขาก็ได้เนาะ จุดเองไหม จุดเองแหละเนาะอืม หาไปโน่นไปเอาประทัดนู่นนะครับบริเวณฝั่งนู้นก็จะเป็นอองค์พญานาคนะครับผม ไกลๆนู้นครับเห็นแวบๆไกลๆนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ นู่นนะครับอืม นี่ครับ นะครับอูจังนับเงินละ
ตังค์มายืมเด้อ ตังค์มายืมเด้อเขามีตังค์สดแค่นี้เองมัน
นะครับแล้ว อ่าดีครับแล้วก็เอาเงินใส่ไปในกล่องเลยนะครับ ใส่ข้างบนนะครับ อืม ใส่ไปเลย อืม
ใส่ ใส่ เงินสาม
นะครับเราจะเอากล่องไหนเดี๋ยวเรามาดูนับเลยเอาลงเลขเก้า
เอ๊บนี่กล่องนี้ดีกว่า
กล่องบนนะครับออกบนเลย ไปครับเดี๋ยวเราไปอธิษฐานก่อนนี่ นี่ครับ
ไปแขกเขาคน เอาถูกมาจุดด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาถูก
นี่นะครับเดี๋ยวเราได้ประทัดมาแล้วนะครับผม ก็ได้ประทัดเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวเราจะมากราบขอพรอีกครั้งนะครับผม ก็นี่ครับด้านหน้าจะมีคาถาของไอ้ไข่ให้ อ่านนะครับผมและให้ท่องนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปจุดประทัดกันเนาะ นี่นะครับผมก็ ขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ จุดธูป เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวเราจะไปจุดเนี่ยครับ ประทัดกล่องนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวรอดูนะครับ รอดูเลขหางประทัด ว่าจะได้ตัวไหนนะครับ สาธุสาธุเด้อไข่เด้อ
เพราะว่ามีคนถูกเกา ออก
นี่นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะแกะแล้วก็จะจุดนะครับ นี่ครับ
มีไฟแช็กยังครับ
มีแล้วครับ นี่ครับผม อ่ะเอาไปดู
ไม่เนี่ย
นี่ครับ เราจะจุด
ไม่ใช่
นี่นะครับผม นี่นะครับเตรียมจุดนะครับผม หนึ่งพัน นัดนะครับนี่ แก้บนไอ้ไข่นะครับ หนึ่งพัน นัดใส่กล่องสามร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูครับว่าเลขหางประทัดจะเป็นตัวไหนนะครับผม ไปครับเดี๋ยวเตรียมเตรียมตัวไปจุดนะครับ
ไปเลยนะจุดประทัดครับ
จะอยู่ประมาณนี้ ถอดมาอย่างนี้นะครับนี่ โอ้โหถอดมาอย่างนี้ นี่ครับถอดมาอย่างนี้
ตกใจเลย
นี่นะครับผมก็แฝนประมาณนี้นะครับผมจะมีที่ให้จุดเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวพี่เขาจะจุดให้นะครับจุดเลยครับ นี่นะครับเดี๋ยวพี่เขาจุดให้อ่ามาแล้วครับหลบนะครับผม เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อย
พี่
โอ้นี่ไงครับหล่นอยู่ข้างล่างครับกระจุยกระจายครับนี่ นี่นะครับ
โอ้โห
ได้มาแล้วนะครับนี่ อืม อืม อืม
ก็แผ่นไม่ใหญ่เนาะ
ก็นี่ครับ
บังเอิญจังเลยอ่ะเขาอยากจะให้ของดูเหล็กถูกเข้ามากเลย
นี่นะครับสามตัวข้างบนได้หกสี่แปดนะครับ ข้างล่างได้ห้าสามนะครับ นี่นะครับเลขหางประทัด
ขนลุกจริงๆ
นี่นะครับผม เลขหางประทัดที่เราจุดเมื่อกี้นะครับผมขอพรในไข่แล้วก็แก้บนด้วยนะครับได้เลขหางประทัดนี่ครับตัวนี้เลยนะครับผมมาที่วัดสมานมิตรนะครับ เลขหางประทัดได้หกสี่แปดนะครับสามตัวนะครับผม ส่วนสองตัวได้ห้าสามนะครับ
อ่ะอันนี้จุดเมื่อเช้าก่อนออกมา
นี่ ตัวเดียวกันเลย
ก็ใช่ไง
ตัวเดียวกันเลยนะครับ
แล้วงั้นจะบอกจะว่านี่
นี่นะครับผม ผมก็จุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ ได้เลขหางประทัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม แก้บนเรียบร้อยนะครับแล้วก็ขอพรต่อเลยนะครับผม ก็ได้ทั้งสามตัวแล้วก็สองตัวนะครับที่วัดสมานมิตรนะครับผม อ่าอยู่ที่โคราชนะครับจังหวัดโคราชเรานะครับผม ก็นี่ครับเรียบร้อยนะครับผม ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ ท่านผู้ชมที่เห็นตัวเลขแล้วลองไปเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้นะครับผม หกแปดนี่ตรงหกแปดเป็นเลขเลขเลขงวดนี้น่าจะดังหกแปดหกเก้านะครับผม นี่ก็ได้เลขหางประทัดอยู่ในตัวนี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดู กันวันออกอีกทีนะครับว่า สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มันจะออกตัวไหนจะตรงกับเลขหางประทัดเราหรือเปล่าจะสามตัวหรือสองตัวจะเข้าหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นนะครับขอพรไอ้ไข่แล้วนะครับผม หรือจะเข้ารางวัลที่หนึ่งเราก็ไม่แน่ใจนะครับวัดสมานมิตรนี่ก็คือว่าเขาถูกรางวัลที่หนึ่งกันบ่อยมากนะครับนี่ตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดสมานมิตรนะครับผม ก็ นี่ครับผม ก็ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้ท่านผู้ชมเฮงๆปังๆนะครับผมขอให้ร่ำขอให้รวยในงวดนี้ตามๆกันไปนะครับผมแล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยว รอดูโอกาสหน้าจะมีคลิปอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็จะต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามช่องโอสายลุยให้ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งด้วยนะครับกดแชร์ให้ด้วยนะครับผม จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมในครั้งหน้าให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านในโอกาสนี้ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สาธุสาธุสาธุเฮงเฮงปังปังในงวดนี้กันทุกคนนะครับผม จะต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ